รถมือ 2 อีก 1 คันที่มาให้เราดูสภาพสีก่อนเคลือบเซรามิกครับ คันนี้รับมาจากพี่บาสนะครับ GLC คันนี้ซื้อมือ 2 มาใช้งานมาแล้ว 1 ปีนะครับ เอามาตรวจสภาพสีเราเจอปัญหามากมายเลยครับ อันดับแรกเลยคันเนี่ยอาบน้ำมาทั้งคันนะคือทำสีมาแล้วทั้งคันรอดอยู่ชิ้นเดียวก็คือชิ้นหลังคานั่นเองครับ บางชิ้นเนี่ยโป๊หนามาถึง 700 ไมครอนเลยเพื่อนๆลองสังเกตดูนะฮะ ซึ่งปัญหาที่ตามมาก็เต็มไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยขนแมวเสื้อนี่แก้ไม่ยากนะครับ อย่าให้มองข้ามไปเลยมาถึงเราแก้ไขได้แน่นอนอยู่แล้วถ้าไม่เกินแลกเกอร์นะฮะ ส่วนปัญหาที่มัน drop ความเงาคือตรงนี้ครับหนึ่งผดสีนะฮะคือคันเนี้ยอย่างที่บอกฮะแลกเกอร์ที่ทำมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ สังเกตจากฝากระโปรงเนี่ยจะเริ่มมีผดสีผุดขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ แล้วก็ตัวแลกเกอร์เองอ่ะพ่นมาไม่เรียบเนียนมีความขุ่นค่อนข้างจะเยอะสังเกตจากตรงนี้ครับ ดูตรงหลอดไฟกลมๆที่ผมซูมมาให้เห็นไหมฮะจะดูเป็นคลื่นกลมๆเหมือนพระจันทร์บิดเบี้ยวเห็นไหมครับ พี่บาสเริ่มเป็นโปรแกรม Ceramic High Gloss ตามคำแนะนำของผมนะครับก็คือปรับหัวแลกเกอร์ให้มันกลับมาเงานะครับประคับประคองให้แลกเกอร์ที่คุณภาพไม่ดีแบบเนี้ยนะครับมีความเงาเงาและปกป้องด้วย Ceramic High Gloss ของเราระยะยาวนะครับและนี่คือผลลัพธ์หลังจากที่เราแก้ไขครับผดสีนี่แทบไม่เหลือเลยนะฮะริ้วรอยขนแมวนี่ข้ามไปเลย ส่วนเรื่องความขุ่นของตัวแลกเกอร์เอง เรามีการปรับแต่งให้มีความคมชัดแบบนี้ฮะต่อไปคือแผนระยะยาวนะครับพี่บาสเองเนี่ยก็เข้าใจแล้วนะครับว่าสภาพแลกเกอร์ของตัวเองเนี่ยคุณภาพอาจจะไม่ดีนัก ซึ่งพี่บาสเนี่ยมีแผนที่จะทำสีรอบคันมาแต่เดิมอยู่แล้ว ผมก็จึงให้คำแนะนำไปครับว่าถ้าจะทำสีรอบคันเนี่ยแนะนำให้เลือกแลกเกอร์เองเลือกสีเองนะให้มีคุณภาพสูง และหลังจากทำสีไปแล้วพี่บาสก็สามารถนำมาเคลมประกันชิ้นงานในการปรับผิวให้มีความเนียนคมเป็นกระจก และสามารถนำกลับมาใช้ในระยะยาวสวยๆงามๆและดูแลง่ายแบบนี้ต่อไปครับ